รวบดีเจบอลคนดังโลกโซเชียลแต่งเครื่องแบบตำรวจเรี่ยไรเงินแฟนคลับโดนเน้นๆสามข้อหา ผู้กำกับสภ.เมืองขอนแก่นได้เรียกตัวนายสมชายคุ้มครองอายุสามสิบเอ็ดปีหรือดีเจบอลมาสอบสวนกรณีนายสมชายได้แต่งกายในเครื่องแบบคล้ายตำรวจไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก ว่าตนเองเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจและมีการเรี่ยไรเงินเพื่อซื้อข้าวแจกจ่ายให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยเจ้าตัวให้การรับสารภาพจึงได้มอบหมายให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องในฐานความผิด หนึ่ง ผู้ใดไม่มีสิทธิ์ที่จะสวมเครื่องแบบหรือประดับเครื่องหมายของเจ้าพนักงานสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐสมาชิกสภาจังหวัดหรือสมาชิกสภาเทศบาลหรือไม่มีสิทธิ์ใช้ยศตำแหน่งเครื่องราชอิสริยาภรณ์หรือสิ่งที่หมายถึงเครื่องราชอิสริยาภรณ์กระทำการเช่นนั้นเพื่อให้บุคคลเชื่อว่าตนมีสิทธิ์ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับตามอาญามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบหก สอง ผู้ใดแต่งกายโดยใช้เครื่องแต่งกายคล้ายเครื่องแบบตำรวจและกระทำการใดๆอันทำให้ราชการตำรวจถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังหรือทำให้เกิดความเสื่อมเสียแก่ราชการตำรวจหรือทำให้บุคคลอื่นหลงเชื่อว่าตนเป็นตำรวจต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนหรือปรับตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับพรบตำรวจแห่งชาติมาตราหนึ่งร้อยสิบทั้งนี้นายสมชายคุ้มครองหรือดีเจบอลเคยมีชื่อเสียงเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หลังเป็นอสตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นจัดรายการสดทางออนไลน์ด้วยท่าทีและลีลาไม่เหมือนใครจนโด่งดังกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดีเจบอลเคยถูกเจ้าของคลื่นวิทยุแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นแจ้งความเอาผิดหลังยักยอกเงินโฆษณามาแล้วก่อนจะถูกไล่ออกจนกระทั่งมาเปิด เฟซบุ๊ก จัดรายการของตนเอง